อืม ไฟลุกไฟลุกเลยคุณผู้ชมไฟลุกเลยเห็นไฟไหมคะ เส้นหมี่หมูตุ๋นเส้นหมี่หมูตุ๋นเส้นหมี่หมูตุ๋นจ้า หมูคั่วตับหมูคั่วตับหมูคั่วตับดูไฟสิคะแม่ไม่กล้ายืนใกล้เลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมไฟมันลุกอย่างนี้เลยอ่ะ ไม่กล้ายืนใกล้เลยกลัว เนี่ยกลัวเดี๋ยวมันมาโดนตัวเราไฟไหม้ เห็นไหมคะ เส้นหมี่หมูตุ๋นเส้นหมี่หมูตุ๋นเดี๋ยวให้มันเดือดก่อนมันยังไม่เดือดเลยให้มันเดือดฝุดๆพอดีเพิ่งเปิดแอร์มาเมื่อกี้แม่ปิดแอร์เพราะว่าแม่กินน้ำแข็งแล้วแม่หนาว อุ้ย แอร์มันเป่ามามันก็เลยไฟมันลุกใหญ่เลย เห็นไหมคะ เส้นหมี่หมูตุ๋นร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองอุ้ยน่ากลัวจังไฟลุกเลยเห็นไหมคุณผู้ชม บ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองจ้าก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเส้นหมี่หมูตุ๋นเส้นหมี่หมูตุ๋นเส้นหมี่หมูตุ๋น อืมอันนี้เราตุ๋นเองเลยนะคะมีเครื่องยาจีนตั้งสิบเก้าชนิด ยาจีนสิบเก้าชนิด นี่ น้ำซุปน้ำซุปเห็นไหมคะ อุ้ยไฟลุกเลยไฟลุกเลยร้านแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองนะจ๊ะเป็นตึกแถวหนึ่งคูหานั่งกินได้แล้วนะจ๊ะนั่งกินได้แล้วมากินได้เลยมากินได้เลยจ้า มากินได้เลยเนี่ยกระทะทองคำอย่างเงี้ยชุดละร้อยชุดละร้อยชุดละร้อยจ้า ชุดหนึ่งเนี่ยกินได้หลายคนเลยชุดละหนึ่งร้อยบาทชุดละหนึ่งร้อยบาทมากินได้เลยโทรมาก็ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาก็ได้ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ เที่ยงถึงหกโมงเย็นเที่ยงถึงหกโมงเย็นเที่ยงถึงหกโมงเย็นมากินได้เลยนะจ๊ะ สั่งไปกินที่บ้านก็ได้นะค่าส่งคิดตามระยะทางชุดละหนึ่งร้อยบาทชุดละหนึ่งร้อยบาท ค่าส่งคิดตามระยะทางจ้า ค่าส่งคิดตามระยะทางขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ นี่ ค่าส่งคิดตามระยะทางค่าส่งคิดตามระยะทางชุดละหนึ่งร้อยบาทชุดละหนึ่งร้อยบาท อุ้ยไฟลุกเลยคุณผู้ชมดูดิโอ้โหกลัวกลัวจะมาติดถุงพลาสติกนี่ กลัวมาก เห็นไหมคะ ไฟลุกน่ากลัวมากแม่ไม่กล้าเข้าใกล้เลยเดี๋ยวมาโดนเสื้อผ้า แต่ว่าน้ำมันยังไม่เดือดไงรอให้น้ำมันเดือดก่อน อย่าไปปิดแอร์ ให้น้ำมันเดือดฝุดๆก่อนแม่ยังไม่ได้ใส่เส้นลงไปเดี๋ยวเส้นมันเละ แม่ชอบกินเดือดฝุดๆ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  โอ้ย ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดจ้าก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นจ้า สั่งจากแม่เลยสิโทรศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองสั่งจากแม่เลย ไลน์ แอดลีน่า ดอท แก๊งไง แอดลีน่า ดอท แก๊ง แอดลีน่า ดอท แก๊ง แอดลีน่า ดอท แก๊งดูไฟสิโอ้โห น่ากลัวมากดูไฟดิ โอ้โหพอดีเราเปิดแอร์แล้วมันพัดมาไง แต่ถ้าไปยืนตรงนั้นยังไม่น่ากลัวเข้าฝั่งนี้ ใช่ไหม นอกจากจะหันหันตอนนี้ไม่กล้าไปหันอะไรมันอ่ะกลัว อืม กระทะนี้กินได้สี่คนน่ะ ชุดละร้อยชุดละร้อยชุดละร้อย ชุดละหนึ่งร้อยบาทชุดละหนึ่งร้อยบาทจ้า อ๋อไม่ใส่ลูกชิ้นละเบื่อลูกชิ้นแล้วจ้าหมูตุ๋นหมูตุ๋นหมูตุ๋น อืม หมูตุ๋นจ้า เปิดเสาร์อาทิตย์เปิดเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์จ้าเที่ยงถึงหกโมงเย็นเที่ยงถึงหกโมงเย็นมากินได้เลยจ้ามากินได้เลยจ้า นี่เห็นไหมคะ ชุดละหนึ่งร้อยบาทชุดละหนึ่งร้อยบาทชุดละหนึ่งร้อยบาท อืมเที่ยงถึงหกโมงเย็นเที่ยงถึงหกโมงเย็นจ้า โอ้ เดี๋ยวให้มันเดือดเดือดพล่านก่อน มันยังไม่เดือดพล่าน เดือดพล่านแล้วแม่ก็จะค่อยใส่เส้นค่อยใส่พริกเพราะตอนนี้แม่ไม่กล้าเข้าใกล้มันเลย กลัวไฟมาโดนตัวแม่ไง แม่กลัวมากเดี๋ยวแม่ไฟ เดี๋ยวโดนไฟไหม้ กลัวมาก เป็นไอไอไอที่แอลกอฮอล์ไง อืม ไออุ่นหมดแดกฟรีไปไม่ต้องมาเลยอีเหี้ยอีพวกหน้าด้านอีพวกขอทานออนไลน์ เลว อืม อยากกินน้ำปั่นก็มากินเลยนะมะพร้าวปั่นอร่อยมาก มะพร้าวปั่นอร่อยมากๆเลยค่ะ เวียนหัว เวียนหัวก็เลยจะกินร้อนๆเพื่อให้มันหาย เมื่อเช้ากินในนั้นแล้วลูกชิ้นยืนกินชิมให้ดูแล้วนะอยู่เพจ ข่าวโหดคุยกับลีน่าจังไง เวียนหัวมากแม่เวียนหัวมาก อีอีประพันธ์กรบอกว่ามีโปรโมชั่นไหมไม่มีค่ะ ไม่มีโปรโมชั่นค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเทศกาลพิเศษอะไรอ่ะ ดับแล้วนี่ ดับแล้วยังไม่ใช่เดี๋ยวแม่งลุกขึ้นมากูตกใจเลยกลัวไฟ กลัวไฟมาก อ่ะมันดับแล้วนะคะ กลัวมากค่ะเดี๋ยวมันลุกขึ้นมา อ่ะ เครื่องปรุงเครื่องปรุงเดี๋ยวชิมก่อน ว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวใส่แล้วกินไม่ได้ อืม เรียกว่าไม่ต้องเติมน้ำปลาอะไรเลยนะ น้ำตาลก็ไม่ต้องเติมรสชาติเข้มข้นเลย ใส่พริกป่นกับน้ำส้มก็พอละ นี่คุณผู้ชมใส่ลงไปหมดเลย กินเผ็ดๆมันจะได้ เหงื่อออกแล้วจะได้หายป่วย พริกน้ำส้ม เดี๋ยวชิมก่อน ใส่น้ำตาลอีกหน่อย อืม อ่ะอันนี้เส้นหมี่ใส่ลงไป อ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูค่ะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ นะ ตอนนี้ไปออกไปห่างนะ กลัวเดี๋ยวไฟแม่งลุกขึ้นมาแล้วมันหน้าหน้าเราไหม้ กลัวแม่ มามากินกัน นี่แบบนี้เลยค่ะ เส้นหมี่เส้นหมี่ อันนี้คั่วตับหมูค่ะคั่วตับหมู คั่วตับหมู หมูตุ๋น คั่วตับหมูคั่วตับหมู ให้ดู ให้ดูจ้ะ เห็นไหมคะ มากินได้เลยจ้ะมากินได้เลยจ้ะ ชุดละหนึ่งร้อยบาทชุดละหนึ่งร้อยบาท ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนี่ชุดหนึ่งแบบนี้เลยกินได้สี่คน ชุดละหนึ่งร้อยบาทจ้า ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองนะจ๊ะ โทรศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เที่ยงถึงหกโมงเย็นเที่ยงถึงหกโมงเย็นจ้า นั่งได้นั่งกินได้ สั่งไปกินที่บ้านก็ได้ค่ารถคิดตามระยะทางชุดละหนึ่งร้อยบาทชุดละหนึ่งร้อยบาท นี่ใส่เส้นหมี่เส้นหมี่ใส่เส้นหมี่วันนี้กินเส้นหมี่ นี่เห็นเส้นหมี่ไหมคะ เห็นไหมคะ มากินได้เลยค่ะมากินได้เลยค่ะ หมูตุ๋นหมูตุ๋น อร่อยมากค่ะ เห็นไหมคะ